วิทยุนะคะ เป็นรูปแบบแบบซีดีค่ะ เปิดแบบนี้ได้ ปิด เปิด ปิด ใส่เทปได้ แต่เราไม่มีเทปแถมนะคะ มันไม่มีเทปแถมมาให้ มันมีแต่แบบซีดีเฉยๆ นี่ อันนี้คือถ้าอยากได้เทปด้วยก็นี่ เปิดได้ ตรงนี้ก็หมุนได้ นี่นะคะ นี่ค่ะ เปิด นี่ซีดี นี่เทป <laughs> นี่ซีดี จึ๊บ เปิดเรดิโอ ปึ๊บ ใส่ซีดีลงไป ปิด โอเคค่ะ